สวัสดีครับ เจอกับครูตัวอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมายังอยู่ในที่ แบบฝึกหัดในมือของมือขวาฝั่งนี้นะครับ PIM นะครับ ทีนี้ เหมือนกันเลยนะครับ มาดูแบบฝึกหัดเราในโน้ตเหมือนกันเลย แต่เราจะสลับนะครับโน้ตจากตรงนี้เมื่อกี้มันอยู่ โดมาอยู่ก่อนใช่ไหมครับโดแล้วก็มีใช่ไหมทีนี้ จากนี้ก็จะสลับมามีแล้วก็โดนะครับ มีแล้วก็โดนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ root จากตรงนี้นะ root ตัวเดิม root ตัวเดิมนะครับ root กดเหมือนเดิมเลย จังหวะที่1นะครับ1เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ส่วนจังหวะที่2กับ3ให้เปลี่ยนนะครับ อัตราส่วนของโน้ตก็คือโน้ต3พยางค์เหมือนเดิม3พยางค์เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตัว P นะครับ ก็จะเป็น <coughs> โน้ตตัวฟากับตัวเรเหมือนเดิมแต่สลับตำแหน่งกันอยู่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นเรกับฟาใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ก็กดฟากับเรสลับกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับจังหวะที่1 2 3 4นะครับ สุดท้ายก็ยังเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นิ้วนะครับ อันดับแรกก็ใช้ P I M นะครับ อันที่2ก็คือ P M แล้วก็ A นะครับมาดูกันครับ ถ้าคนไหนที่เล่นได้แล้วนะครับ ก็จะ คุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่านิ้ว I กับ M มาก่อนนะครับ นิ้ว M มาก่อน เห็นไหมครับ ก็คือโดมีโดนะครับ โดมีโดนะครับ แล้วก็มีมีโดนะครับ แล้วก็ซอนมีโดนะครับซอนมีโดนะครับ อย่าประมาทนะครับแบบวันนี้นะครับ มัน ไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ยากแต่ว่าให้เราหนึ่งก็คือเรา fix นิ้วให้ได้ก่อน นะครับ บางคนยังไม่ชินนะครับ <coughs> กับแบบฝึกหัดที่มันสลับนิ้ว ลักษณะการสลับนิ้วอย่างนี้ก็ให้เล่น pattern เนี้ยนะครับ จังหวะที่หนึ่งเนี่ยให้ดังก่อนนะครับ แล้วก็ให้ชัวร์ก่อน เช่นผมเล่นโด โดมีโด สี่จังหวะนะครับ แล้วก็ไปเล่น pattern นี้อีกสี่จังหวะ แล้วก็ไปเล่น pattern นี้สี่จังหวะนะครับ แล้วก็ไปเล่นโดตัวนี้สี่จังหวะ นะครับทีนี้พอได้แล้วเราก็เล่นเป็น <coughs> สี่จังหวะเหมือนเดิมครับ นะครับ พอได้แล้วนะครับ มาดูห้องที่2ก็เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เปลี่ยนแค่ฟากับเรให้มันจะสลับที่กันนะครับ นะครับ ดูนะครับ ย้ำนะครับ ผมบอกแล้วย้ำทีละสัดส่วนนะครับ จังหวะแรกจังหวะ2จังหวะ3จังหวะ4ให้ได้ตัวละ4รอบก่อนนะครับ <coughs> นะครับ ตัวทีนะครับ เล ซอน ที พอได้แล้วนะครับเราค่อยเล่นทีละสัดส่วนไปทีละจังหวะนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับที เล นะครับต่อไปแล้วก็เอาส่วนผสมนี้ <coughs> นะครับห้องหนึ่งกับห้องสองลงมาเล่นพร้อมๆกันอาจจะเล่นช้าๆก่อนนะครับ เปลี่ยน นะครับเมื่อกี้ผมเล่นตัวละ2รอบนะครับ pattern นี้2รอบ pattern นี้2รอบทีนี้ก็เปลี่ยนตัวละ pattern นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับแบบฝึกหัดนี้นะครับให้เล่นช้าๆนะครับฝึกช้าๆก่อนฝึกแต่ทีละ beat ก่อนนะครับถ้าจะให้ดีนะครับให้เอาเครื่องประกอบจังหวะนะครับหรือ metronome มาฝึกร่วมด้วยก็ได้นะครับ มาฝึกร่วมด้วยก็ได้เช่นโน้ตโด มี นะครับหรือว่าเราอาจจะเจาะไปทีละ part เจาะไปทีละตัวโน้ตก็ได้นะครับกรุ๊ปแรกคือจังหวะนี้3ตัวแรกก็ นะครับกรุ๊ปที่2กรุ๊ปที่3แล้วก็กรุ๊ปที่4นะครับต่อไปห้องที่2กรุ๊ปที่1กรุ๊ปที่2ห้องที่2จังหวะที่2นะครับ สาเหตุที่ดังเงียดเงียดอย่างนี้นะครับ1ก็คือสายกีตาร์หมดอายุนะครับ2คือเรากด นิ้วที่3เนี่ยไปโดนสายมันนะครับให้เรางอนิ้วมันสลาเล็กน้อยนะนิ้วนี้นะเวลาเล่นนะครับอันดับที่3ก็คือเล็บมันยาวเกินไปมันกดลงไม่สุดนะครับดูสังเกตตัวเองด้วยนะครับถ้าเล็บยาวไปก็ตัดนะครับอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ จากสภาพแล้วผมคิดว่าน่าจะสายมันน่าจะหมดอายุนะครับตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับต่อไปแล้วก็ห้องสุดท้ายก็เป็นลงโดเฉยๆนะครับโดในที่นี้ก็ให้ ทุกคนนะครับ กดอย่างนี้ก็ได้ P I M A นะครับมันมีกี่โน้ตครับ1 2 3 4 5 5 โน้ตนะครับ เราอาจจะกรีดลงนี้ก็ได้นะครับกรีดลงพร้อมกันเนี่ยอาจจะเล่นนี้ก็ได้นะครับ โดมีซอนโดมีนะครับ5สาย นะครับเกี่ยวเข้าหากันนี้ เห็นไหมครับเกี่ยวเข้าหากัน โอเคไหมครับ ก็ให้ฝึกช้าๆก่อนนะครับ ฝึกช้าๆก่อน บางคนยังสงสัย บางคนยัง นิ้วฝั่งเนี้ย มันจะทำหน้าที่หนักนิดนึง เพราะว่ามันจะดีด <coughs> pattern ที่มันลักษณะกันโน้ตที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับ แล้วโดนดีดเร็วขึ้น ส่วนคอร์ดอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ มันเป็นคอร์ด C แล้วก็คอร์ด B D7 เฉยๆนะครับ B7 แล้ว C D7 คอร์ด C คอร์ด G7 คอร์ด C คอร์ด G7 นะครับ ฝึกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ หลายๆแบบหลายๆสไตล์นะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้จริงๆก็ฝึกให้มันช้าๆนะครับ ส่วนใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ยังอ่านโน้ตแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ไม่ออกนะครับ ก็ลองกลับไปทบทวนในคลิปเก่าๆที่ผมได้สอนไว้นะครับ ผมสอนทีละ step มาแล้วนะครับ พวกพื้นฐานกีตาร์หรือผมทำ playlist ไว้อยู่นะครับ ก็คลิกไปดูตรง playlist ก็ได้นะครับ มันจะไล่ EP EP มาทีละ 1 2 3 4 5 มาหรอกครับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ